สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำมะขามยักษ์แช่อิ่ม สูตรทำกินทำขาย สามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยนะคะ มะขามแช่อิ่มของเราก็จะสีสวยมากเลยค่ะ สีเหลืองน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีความหอมหวานกรอบอร่อย พร้อมเคล็ดลับในการปอกมะขาม ปอกยังไงให้ฝักสวยๆไม่เละนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นใส่มะขามลงไปค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ต่อไปจับเวลา 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลวกมะขามในน้ำเดือดเป็นเวลา 2 นาที ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ก็ใช้วิธีตักขึ้นมาแล้วก็กดดูค่ะ ถ้านิ่มก็ตักออกนะคะ หรือจะแกะดูก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่นิ่มเราก็ลวกต่อให้ครบ 2 นาทีนะคะ พอครบ 2 นาทีค่ะ เราก็จะรีบตักออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะขามไปพักไว้ในน้ำเย็นกะละมังที่1นะคะ แล้วก็ตักออกค่ะ ไปพักไว้ในน้ำเย็นกะละมังที่2ค่ะ เพื่อให้มะขามเนี่ยคลายร้อนแล้วก็หยุดความสุก แล้วก็ทำให้มะขามของเราไม่เละนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาปอกมะขามกันนะคะ ใช้มีดปอกผลไม้ค่ะ ตัดตรงขั้วนะคะ เราก็จะทำการดึงเส้นใยออกทั้ง3ด้านค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะแกะเปลือกออกแบบนี้เลยค่ะ แกะแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ สำหรับใครที่ทำขายสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ สามารถแกะมะขามได้ง่ายนะคะ ไม่เสียเวลาแล้วก็ได้ทีละเยอะๆด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ฝักสวยๆแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญคือไม่เละด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำการแกะมะขามเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะนำมะขามนะคะ ไปแช่ในน้ำปูนใสค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเราก็จะมาทำน้ำเกลือสำหรับไปแช่มะขามนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะต้มน้ำ4ลิตรให้เดือดค่ะ จากนั้นใส่เกลือแกงลงไป400กรัม คนให้เกลือละลายดีนะคะ พอเกลือละลายดีแล้วเราก็จะยกออกพักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ หลังจากที่เราแช่มะขามในน้ำปูนครบเวลานะคะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาใส่กระมังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการดองมะขามในน้ำเกลือนะคะ อันนี้เป็นน้ำเกลือที่เราต้มไว้นะคะ พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนำมาใส่แล้วก็ทำการกรองให้สะอาดค่ะ ต่อไปเราก็จะดองมะขามในน้ำเกลือเป็นเวลา1คืนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะขามนะคะ ที่เราแช่ในน้ำเกลือครบเวลาแล้วนะคะ 1คืนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำน้ำเชื่อมสำหรับนำไปแช่อิ่มนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป2กิโลกรัม จากนั้นจุดแก๊สขึ้นมาค่ะ โดยการใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคั่วน้ำตาลให้ละลายเป็นบางส่วนค่ะ ใช้เวลาคั่วอยู่ประมาณ3นาทีนะคะ เราทำการคั่วน้ำตาลเพื่อให้น้ำตาลมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มะขามแช่อิ่มของเราจะได้มีสีสวย สีเหลืองเหมือนสีน้ำผึ้งนะคะ จะคั่วประมาณนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำวิธีการแช่อิ่มค่ะ อันนี้ก็เป็นมะขามที่เราแช่ในน้ำเกลือ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราก็นำมาเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ นำมาเทใส่มะขามค่ะ เราจะทำการเทให้ท่วมมะขามเลยนะคะ ค่ะเราก็ได้ทำการแช่มะขามในน้ำเชื่อมนะคะครบเวลา1คืนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนน้ำเชื่อมใหม่นะคะเพราะว่าน้ำเชื่อมแรกเขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะ น้ำเชื่อมนี้เราจะเททิ้งแล้วก็ทำน้ำเชื่อมใหม่ได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ได้ทำการแช่อิ่มครบเวลา2คืนแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ มะขามของเราสีสวยมากเลยนะคะสีสวยเหมือนสีน้ำผึ้งค่ะ ประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญคือไม่เละด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาตักชิมดูนะคะว่ารสชาติมะขามแช่อิ่มของเราเป็นรสชาติยังไงค่ะ กรอบหวานอร่อยค่ะ หวานกำลังดีด้วยค่ะ และที่สำคัญคือไม่เปรี้ยวไม่เละนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชอบหวานกว่านี้นะคะ สามารถแช่ต่ออีกเป็นคืนที่3ได้เลยค่ะ ไม่ต้องนำน้ำเชื่อมไปต้มต่อนะคะ แช่แบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าทดลองแช่มาแล้วค่ะ 3 คืนค่ะ ก็จะมีรสชาติที่หวานมากค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ